คุณผู้ชมครับการประชุมคณะรัฐมนตรีนัดแรกของปีนี้เป็นการประชุมครม.สัญจรเนี่ยนะครับจะเกิดขึ้นที่จังหวัดระนองนะครับวันนี้เราก็จะได้เห็นภาพของคณะรัฐมนตรีเตรียมเดินทางไประนองแล้วนะครับก่อนที่จะมีการประชุมใหญ่ในวันพรุ่งนี้แน่นอนนะครับว่าหลายฝ่ายก็คงจะต้องจับตาวาระการประชุมเรื่องหนึ่งก็คงจะหนีไม่พ้นโครงการเมกะโปรเจกต์อย่างแลนด์บริดจ์นั่นเองนะครับก็ในมุมของเศรษฐกิจแน่นอนนะครับว่ามูลค่ามหาศาลทีเดียวแต่ถ้าเป็นมุมของชาวบ้านในพื้นที่เองก็มีหลายคนที่ค่อนข้างกังวลนะครับว่าโครงการนี้มีการศึกษารอบด้านแล้วหรือไม่ครับโดยเฉพาะชาวประมงในพื้นที่ที่เขากังวลนะครับว่าพื้นที่ทำมาหากินของเขาจะได้รับผลกระทบโดยตรงเลยครับ เนี่ยครับ ทีมข่าวของเราคุณติชิลาพุทธสารพันธ์ไปลงพื้นที่ปุ๊บ ชาวบ้านเขาก็เอาหมึกวายให้นักข่าวเราดูหมึกวายแล้วก็ยังมีหอยแมลงภู่ด้วย
ครับ
ค่ะ
หมึกวายนี่เอาไปคั่วกะทิอร่อยนะ
อ
อืม
เอาไปปิ้งก็อร่อยกินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดนี่เป็น
า
ค่ะ
สิ่งที่สะท้อนถึงความอุดมสมบูรณ์ของพื้นที่แล้วชาวบ้านเขาบอกว่าอย่างหมึกวายเนี่ยขายได้กิโลกรัมหนึ่งไม่ต่ำกว่าร้อยบาทถ้ามากรุงเทพมหานครผมเคยไปซื้อสองร้อย
ครับ โอ้
อืม เท่าหนึ่ง
อืมเนี่ยเป็นสิ่งที่ชาวบ้านราชกูดอำเภอเมืองระนองเขาบอกว่าเป็นแหล่งสร้างรายได้ของอาชาวบ้านเขานะครับแล้วก็เป็นรายได้ของคนไทยพลัดถิ่นที่อาศัยอยู่ที่ริมคลองแห่งนี้แต่ตอนนี้เขากังวลนะครับเพราะว่าพื้นที่ทำมาหากินของพวกเขาเนี่ยเป็นหนึ่งในพื้นที่ที่จะมีการทำโครงการขนาดใหญ่เมกะโปรเจกต์ชุมพรระนองแลนด์บริดจ์มูลค่ากว่าหนึ่งล้านล้านบาท พื้นที่โดยรอบอ่าวอ่างซึ่งอยู่ไม่ห่างจากชุมชนแห่งนี้ถูกคาดการณ์ว่าจะเป็นพื้นที่ก่อสร้างท่าเรือน้ำลึกแห่งใหม่เชื่อมต่อกับแหลมริ้วจังหวัดชุมพรครับซึ่งพื้นที่นี้ถือว่ามีความอุดมสมบูรณ์ทางทรัพยากรธรรมชาติอย่างมากแล้วก็ทำให้เป็นสาเหตุที่ว่าเกิดเสียงคัดค้านบางส่วนถึงการเดินหน้าโครงการนี้ที่อาจจะกระทบต่อชีวิตผู้คนครับ
ที่แกเดือดร้อนพ้นกระทบ เขาโดยโดยตรงหรือไม่โดยตรงเราจะร่วมมือกัน ถ้าว่าไม่มีรถขี่ก็เดินเข้าสภาไปหารัฐบาลค่ะ ผันในไหนก็ประชาบ้านไม่ยอมหรอก
คือเรายืนยันว่าเราจะยังปักหลักต่อสู้
จะยังปักหลักยืนยันว่าข้ออยู่ที่เดิมและก็ห้ากินที่เดิมจะไม่เหลือนไปไหน
บ้านของเราเอง
ทีนี้มันก็มีสองมุมนะครับเมื่อสักครู่เป็นมุมของชาวบ้านแต่ถ้าเป็นผู้ประกอบการบนเกาะพะยามจุดนี้ก็ห่างจากปากน้ำระนองประมาณสามสิบสามกิโลเมตรแล้วจริงๆก็อยู่ใกล้กับโครงการระนองแลนด์บริดจ์ด้วยนะครับแต่บางคนเขาบอกว่าก็ยังไม่ทราบข้อมูลแล้วก็รายละเอียดเกี่ยวกับโครงการนี้มากนักแต่เขามองในแง่บวกนะครับว่ามันอาจจะส่งผลดีต่อการท่องเที่ยวครับ
ไม่ไม่ไม่กระทบนะครับ เพราะผมว่าการท่องเที่ยวยิ่งดีกว่านี้อีก เพราะ คือตอนนี้ในเกาะพะยามเรามีเฉพาะ พวกยุโรปอย่างเดียว แต่คนไทยไม่ได้ไม่ไม่น้อยมาก แต่ถ้าสมมติจะทำแลนด์บริดจ์ผมว่าผมว่าดีด้วยผมเห็นด้วยครับ เห็นด้วย เห็นด้วยครับ
ก่อนการประชุมครม.ชาวบ้านในพื้นที่ก็มีการเสวนาวิพากษ์โครงการนี้กันแล้วนะครับ เครือข่ายรักพะโต๊ะจัดขึ้น คือในที่ประชุมเนี่ยก็มีการติดป้ายข้อความคัดค้านโครงการแลนด์บริดจ์รอบหอประชุมเลยครับ องค์การบริหารส่วนตำบลพะโต๊ะอำเภอพะโต๊ะจังหวัดชุมพร ในวงเสวนาได้ให้น้ำหนักการวิพากษ์ไปที่รายงานของคณะกรรมาธิการวิสามัญศึกษาโครงการแลนด์บริดจ์สภาผู้แทนราษฎรนะครับซึ่งก็มองว่ากรรมาธิการและรัฐบาลไม่ได้ตั้งใจที่จะรับฟังปัญหาความเดือดร้อนของประชาชนในพื้นที่อย่างจริงใจ เนื่องจากมีประชาชนออกมาคัดค้านเป็นจำนวนมาก แต่กลับสรุปว่าประชาชนส่วนใหญ่เห็นด้วย จึงเป็นรายงานที่ขาดความรอดรอบด้าน จึงเตรียมจะเดินทางไปพบกับนายกรัฐมนตรี ซึ่งจะมาประชุมคณะรัฐมนตรีนอกสถานที่ที่จัดขึ้นที่จังหวัดระนอง เพื่อขอให้ยกเลิกโครงการนี้ครับ
กรมสัญจรเราคาดว่าพวกเราจะต้องการที่จะเจอนายกเศรษฐาทวีสินเท่านั้น เราไม่อยากเจอตัวแทนค่ะเพื่อเราอยากจะไปเล่าความในใจของพวกเราว่าชีวิตความเป็นอยู่ของพวกเราเป็นอย่างไรในขณะที่เลนบิด โดนโดนพื้นที่ถ้าเกิดเลนบิดก้าวมาโดนพื้นที่ที่มันต้องทำลายในเรื่องของพืชผล ที่ทำการเกษตรความเป็นอยู่ทุกอย่างเลยทุกอย่างรายได้ก็ไม่มีที่อยู่อาศัยก็ไม่มีก็อยากจะบอกว่าพื้นที่สวนของอำเภอปะโต๊ะบ้านกับสวนอยู่ที่เดียวกันเพราะฉะนั้นถ้าโดนสวนก็คือโดนบ้านโดนบ้านก็โดนสวนและบางคนมีที่แปลงเดียวและจะให้เขาไปอยู่ไหน
ส่วนอดีตกรรมาธิการวิสามัญศึกษาโครงการแลนด์บริดจ์ก็ให้ข้อมูล นะครับว่าในที่ประชุมคณะกรรมาธิการมีการตั้งคำถามถึงความคุ้มค่าและเงินทุนที่ใช้ในโครงการต่อสำนักนโยบายและแผนการขนส่งและจราจรแต่ว่าแทบจะไม่ได้รับการชี้แจงจนนำไปสู่การลาออกของคณะกรรมาธิการในสัดส่วนของพรรคก้าวไกลเนื่องจากเห็นว่าโครงการนี้นอกจากจะไม่คุ้มค่าต่อการลงทุนแล้วยังส่งผลกระทบต่อสภาพแวดล้อมและวิถีชุมชนเป็นอย่างมากด้วยครับ
ส่วนของฝั่งระนองนี่ยิ่งหนักกันใหญ่ก็คือว่า ว่ามันมีผลกระทบต่อพื้นที่แรมซาร์ไซต์พื้นที่ประกาศมรดกโลกพื้นที่ทะเลชายฝั่งซึ่งเป็นพื้นที่ที่เซนซิทีฟทั่วโลกเขาเขาเขาเป็นประเทศภาคีอนุสัญญา มันก็ต้องมีข้อกังวลถูกไหมวันนี้เวลาคุณไปคุณไปคุณไป คุณไปรถโชว์เนี่ยกลับมาเขาจะมาถามว่าตกลงมันมีผลกระทบด้านสิ่งแวดล้อมกับชุมชนไหม ถ้าเขามาเจอเรื่องนี้ผมว่าเขาก็เขาก็ถอย แต่มันคนเขียนอยู่ในรายงานถูกไหม ไม่ได้เน้นจุดเรื่องนี้เขียนแต่ว่ากรมอุทยานมาชี้แจงว่ายังไง
สำหรับการประชุมคณะรัฐมนตรีนอกสถานที่ซึ่งจะจัดขึ้นที่ศูนย์ราชการจังหวัดระนองในวันที่ ยี่สิบสาม มกราคมนี้ครับเจ้าหน้าที่ได้เตรียมความพร้อมจัดสถานที่ไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับโดยมีการแยกออกเป็นโซนต่างๆประกอบไปด้วยหอประชุมที่ใช้เป็นสถานที่จัดประชุมคณะรัฐมนตรีพื้นที่จัดแสดงผลงานของภาคส่วนต่างๆและห้องแถลงข่าวของคณะทำงานโฆษกคณะรัฐมนตรี โดยมีการวางมาตรการรักษาความปลอดภัยและกำหนดการเข้าถึงพื้นที่ในแต่ละส่วนไว้อย่างเคร่งครัดด้วยนะครับ
ค่ะ อย่างชาวบ้านในชุมชนที่อยู่ที่ชุมพรอยู่ที่ระนองหลายพื้นที่ก็มีความกังวลอย่างที่เรารายงานกันไปนะคะ
ครับ
แต่ถ้าจะไปดูในมุมของเศรษฐกิจค่ะคุณผู้ชม จริงๆโครงการนี้มีการพูดคุยมาก่อนหน้านี้แล้วนะคะ โครงการนี้ค่ะเชื่อมสองจังหวัดก็คือระนองชุมพรอย่างที่เห็นระยะทางนี่คือเกือบเกือบเก้าสิบกิโลเมตรนะคะ มีความคิดเห็นทางด้านเศรษฐกิจจากอาจารย์กอบศักดิ์ภูตระกูลค่ะกรรมการรองผู้จัดการใหญ่ธนาคารกรุงเทพก็บอกว่าโครงการนี้เนี่ยเป็นโครงการขนาดใหญ่ซึ่งใช้ประโยชน์จากตำแหน่งที่ตั้งของประเทศไทยอยู่ระหว่างสองมหาสมุทรก็คืออินเดียแล้วก็แปซิฟิกซึ่งถ้าหากมีการออกแบบโครงการให้ดีอันนี้ส่งผลดีต่อเศรษฐกิจของประเทศอย่างมากนะคะแล้วก็ทำให้ในระยะยาวค่ะเราแข่งขันกับเวียดนามได้โครงการที่สำคัญในระยะแรกเนี่ยค่ะบอกว่าจะต้องผลักดันให้เกิดขึ้นก็คือโครงการท่าเรือระนองซึ่งมีที่ตั้งแล้วก็ทำเลที่เหมาะสมจะก่อสร้างแล้วก็พัฒนาให้เป็นท่าเรือน้ำลึกและเป็นท่าเรือยุทธศาสตร์ที่สำคัญของภูมิภาคซึ่งท่าเรือระนองถ้าเกิดขึ้นจะเป็นท่าเรือสำคัญเพราะอะไรเพราะว่าจะเปิดประตูการค้าด้านตะวันตกไปยังด้านตะวันตกของประเทศที่มีตลาดขนาดใหญ่แล้วก็มีการเติบโตทางเศรษฐกิจสูงมีประชากรมากก็อย่างเช่นอินเดียแล้วก็บังกลาเทศซึ่งมีการเติบโตทางเศรษฐกิจปีละร้อยถึงเจ็ดถึงแปดนี่เป็นโอกาสในการขนส่งสินค้าจากไทยไปยังประเทศต่างๆได้ด้วยนะคะ
อืม
ครับแต่ฝ่ายที่ตั้งข้อสังเกตแล้วก็กังวลถึงผลกระทบความคุ้มค่าในมิติเรื่องเศรษฐกิจก่อน
ค่ะ
อืม
เขาก็มองว่ามันไม่เหมือนกับคลองปานามาหรือว่าคลองสุเอซที่เรือ
อืม
ครับ
สามารถแล่นผ่านไปได้เลยนะครับคุณผู้ชมจะเห็นว่าคือเรือต้องมาจอดและมีการนำตู้คอนเทนเนอร์ขนลงมาก่อน
อืม
อ่าใช่
ค่ะ
จากนั้นขนผ่านทางรางหรือว่าผ่านทางรถเพื่อที่จะไปขึ้นเรืออีกฝั่งหนึ่งแน่นอนว่ามันคงจะต้องมาคำนวณถึงความคุ้มค่าถ้าเป็นในมุมของนักธุรกิจและในอีกมุมหนึ่งที่มีการตั้งข้อสังเกตว่าเอ๊ะถ้าเกิดว่าไปข้ามตรงช่องแคบที่ตรงสิงคโปร์ที่แบบ
อืม
อืม
มีความหนาแน่นสิงคโปร์เขาก็มีแนวทางในการที่จะพยายามพัฒนาอยู่เหมือนกันดังนั้นก็อาจจะต้องศึกษาให้รอบด้านอันนี้คือในมุมของเศรษฐกิจแต่ถ้าเป็นในมุมของชาวบ้านเองเขากังวลถึงผลกระทบเรื่องของสิ่งแวดล้อมแล้ว
ค่ะ อืม
อืม
ก็เรื่องของปากท้องของพวกเขาเพราะว่าอย่างที่คุณผู้ชมได้เห็นนะครับวิถีชีวิตของผู้คนในพื้นที่เองก็อาจจะเกี่ยวพันกับเรื่องของการเกษตรบางส่วนทำเป็นสวนผลไม้บางส่วน
อืม
มีอาชีพทำประมงนะครับดังนั้นถ้าหากว่ารูปแบบของการใช้ชีวิตเปลี่ยนไปเลยนะครับมีโครงการเมกะโปรเจกต์ขนาดใหญ่มาในพื้นที่เป็นลักษณะของท่าเรือพวกเขาก็กังวลว่ามันจะกระทบต่อสิ่งแวดล้อมแล้วก็วิถีชีวิตของพวกเขาในพื้นที่หรือไม่ก็เขาอยากจะให้ผู้เกี่ยวข้องเนี่ยมาให้ความชัดเจนหน่อยและอย่างที่ได้ฟังไปนะครับว่าหลายคนบอกว่าคาดหวังมากๆที่นายกรัฐมนตรีลงพื้นที่ครั้งนี้อยากจะเจอตัวเป็นๆ
ครับ ครับ
อืม
อยากจะเข้าไปคุยกับนายกหรือว่าสะท้อนปัญหาถึงนายกเลยนะครับ
ครับซึ่งเรื่องนี้จริงๆนักข่าวเองก็ได้เจอกับท่านนายกเนี่ยล่าสุด
ค่ะ
ครับ
เนี่ยก็ถามถึงประเด็นนี้เหมือนกันว่า
อืม
จะมีประชาชนเนี่ยมายื่นหนังสือคัดค้านโครงการเนี่ยนายกจำเป็นที่จะต้องมีการชี้จงชี้แจงอะไรเกี่ยวกับโครงการนี้หรือไม่นายกก็บอกว่าก็มีความจำเป็นนะครับที่จะต้องมีการชี้แจงแล้วก็ชี้แจงตลอดเวลาด้วยและเรื่องของการลงพื้นที่พบปะประชาชนเนี่ยนายกก็บอกว่าเป็นเรื่องสำคัญที่รัฐบาลนี่ก็ให้ความสำคัญมาโดยตลอดดังนั้นก็เดี๋ยวต้องมาจับตาดูแล้วครับในวันนี้จะมีโอกาสมากน้อยแค่ไหนที่ทางด้านภาคประชาชนเองจะได้เจอกับนายกได้มี
อืม
ครับ
ค่ะ
การคุยกับนายกหรือถามนายกถึงเรื่องของโครงการนี้หรือไม่นะครับ
จำได้ว่านายกตอบว่าน่าจะ
ค่ะ
อ่า
<chuckles>
น่าจะนี่แสดงว่า maybe
ครับ
อืม
อาจจะได้มีโอกาสชี้แจงหรืออาจจะไม่ได้เจออันนี้ไม่รู้แต่เดี๋ยว
ครับ
ค่ะ
ภาพหลังจากนี้ก็คงจะได้เห็นแล้วนะครับ
อืม
ค่ะ